ครับ สวัสดีครับ ทุกคนมีส่วนช่วยทำให้คณิตศาสตร์ครูพี่แบงค์เดินทางมาถึงทุกวันนี้ได้ พี่แบงค์ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ พี่แบงค์แค่ทำในสิ่งที่พี่แบงค์รัก และทำอย่างเต็มที่ที่สุดแค่นั้นเองครับ ที่สำคัญคือทุกคนให้การสนับสนุนครับ พี่แบงค์ย้ำเสมอว่าถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีคณิตศาสตร์ครูพี่แบงค์วันนี้นะครับ วันนี้ก็ขอโอกาสนะครับ มาแนะนำคอร์ส สอนสดนะครับ ที่แบงค์สอนอยู่ที่สถาบันกวดวิชาชเวงเซ็นเตอร์ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ น้องๆที่ติดตามผลงานของพี่แบงค์ทาง www.youtube.com/krubank เนี่ยก็ได้โทรมาถามอีเมลกันมาเยอะเลยนะครับ ว่าสอนสดอยู่ที่ไหนนะครับ ก็มีสอนสดอยู่ที่เดียวนะครับ สาขาเดียวที่ชเวงเซ็นเตอร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ สำหรับในคอร์สพฤษภา 2555 ที่สอนสดเนี่ยนะครับ พี่แบงก์ก็จะสอนในระดับชั้นป .6 ม .1 ม .2 แล้วก็ม .3 นะครับ สำหรับป .6 เนี่ยก็จะมีคอร์สกลุ่มหนึ่งนะครับ เรียนวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับ หลังเลิกเรียนนะครับ เวลา 6 โมงครึ่งตอนเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับ ส่วนกลุ่มที่ 2 นั้นก็จะเรียนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลา 13 นาฬิกา จนถึงเวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ส่วนม .1 ก็จะมี 2 กลุ่มเช่นกันนะครับ ก็คือกลุ่ม 1 นะครับ เรียนพฤหัสศุกร์นะครับ ก็เวลา 17 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ สำหรับกลุ่ม 2 นะครับ ก็จะเรียนช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลา 10 นาฬิกาจนถึงเวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ส่วนม .2 และม .3 นะครับ พี่แบงก์ก็จะเปิดให้น้องๆ หลายๆ โรงเรียนในหาดใหญ่นะครับ แล้วก็จังหวัดสงขลา แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง แล้วก็น้องๆที่สนใจนะครับ ก็จะมีด้วยกันถึง 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกของม .2 ก็จะเป็นจันทร์พุธนะครับ เวลาเรียนทั้งจันทร์และพุธเลยนะครับ เวลา 17 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที กลุ่มที่ 2 ก็เริ่มเรียนเวลานะครับ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 10 นาฬิกานะครับ กลุ่ม 3 ก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ เช่นกันนะครับ เรียนทั้ง 2 วันเลยนะครับ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีจนถึง 16 นาฬิกานะครับ ที่คณิตศาสตร์ครูแบงค์ชเวงเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับ ก็จะสอนทั้งคณิตศาสตร์พื้นฐานและก็เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียนกันนะครับ สัปดาห์ละ 2 วันนะครับ ยกเว้นม .3 กลุ่ม 1 นะครับ สำหรับน้องๆที่อยากมาเรียนครั้งเดียวเลยนะครับ ก็จะเรียนตั้งแต่ 17 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกาในวันอังคารนะครับ ส่วนกลุ่ม 2 ของม .3 ก็จะเป็นวันพฤหัสวันศุกร์นะครับ วันละชั่วโมงครึ่งนะครับ 18 นาฬิกา 30 นาทีจนถึงเวลา 20 นาฬิกานะครับ ส่วนกลุ่ม 3 นะครับ ก็คือเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลา 16 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ คอร์สวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มวันเสาร์นี้นะครับ นะวันเสาร์นี้วันที่ 26 นะครับ วันเสาร์นี้นะครับเป็นวันเริ่มเรียนนะครับ สำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่าสนใจสมัครนะครับ ก็ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ และวิธีการสมัครได้ทาง www.krubank.com นะครับ แล้วก็ www.chawengcenter.com นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของผม แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่าน ผู้บริหารโรงเรียนทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสคณิตศาสตร์ครูแบงค์ในการ ช่วยบุตรหลานของท่านนะครับ ในการเล่าเรียน ในครั้งนี้นะครับ รวมถึงน้องๆที่ติดตามผลงานผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก YouTube นะครับ Facebook Twitter นะครับ และ www.krubank.com นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับ ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ในการบอกต่อรุ่นน้องนะครับ ขอบคุณมากครับ